สวัสดีค่ะ พบกับ Nimda Variety Channel ค่ะ วันนี้เอาข่าวของเอ่อการรถไฟแห่งประเทศไทยมาฝากนะคะสำหรับแผนการเดินรถทางไกลทั้ง หนึ่งร้อยสิบแปด ขบวน ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ โดยจะประกอบไปด้วย หนึ่ง รถไฟชานเมืองที่จะยังคงเข้าและออกสถานีหัวลำโพงหรือสถานีกรุงเทพจำนวน ยี่สิบสอง ขบวนนะคะ โดยจะแบ่งเป็นรถไฟทางไกลสายเหนือ สี่ ขบวน สายอีสาน สอง ขบวน สายใต้ สอง ขบวน และสายตะวันออก สิบสี่ ขบวน โดยรถไฟสายเหนือ อีสาน และใต้เนี่ยจะวิ่งเส้นทางเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีแดง แต่ไม่เข้าสถานีกลางบางซื่อ จะลงวิ่งด้านล่างนะคะ เข้าสู่เส้นทางเดิมบริเวณจตุจักร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสถานีรถไฟบางซื่อ เพื่อสิ้นสุดการเดินรถที่สถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงนะคะ ส่วนสายตะวันออกจะเดินรถเข้าสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงได้เลย โดยไม่ผ่านสถานีกลางบางซื่อค่ะ ส่วนรถไฟเชิงพาณิชย์สายเหนือสายอีสานวิ่งบนทางยกระดับเข้าออกสถานีกลางบางซื่อจำนวน สี่สิบสอง ขบวนนะคะ แบ่งเป็นสายเหนือ สิบแปด ขบวน สายอีสาน ยี่สิบสี่ ขบวน ส่วนรถไฟที่ไม่เข้าสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงนะคะ จะปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทาง สี่สิบเจ็ด ขบวน แบ่งเป็นดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง สายเหนือ สิบ ขบวน และสายอีสาน สี่ ขบวน มีต้นทางหรือปลายทางสถานีดอนเมืองนะคะ ส่วนรังสิตเนี่ยจะเป็นสถานีเปลี่ยนถ่าย สอง ก็คือสายเหนือนะคะ เป็น สอง ขบวน ซึ่งจะวิ่งบนทางยกระดับต้นทางหรือปลายทางอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อ สาม สายใต้นะคะ จำนวน ยี่สิบสี่ ขบวน ต้นทางหรือปลายทางอยู่ที่สถานีชุมทางบางซื่อ และสายใต้อีก สอง ขบวน ต้นทางหรือปลายทางจะอยู่ที่สถานีธนบุรี หรือบริเวณตลิ่งชันนะคะ ซึ่งเป็นสถานีเปลี่ยนถ่าย สี่ ก็คือสายตะวันออกจำนวน ห้า ขบวน ต้นทางหรือปลายทางอยู่ที่สถานีมักกะสันนะคะ ป้ายหยุดรถอโศกจะเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายค่ะ ส่วนรถไฟชานเมืองนะคะ ที่ยกเลิกไปจะเป็นสายตะวันออกจำนวน เจ็ด ขบวนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ การรถไฟเองกำลังทยอยนำขบวนรถไฟทางไกลทุกประเภท ที่ไม่มีผู้โดยสารเดินทางขึ้นบนทางยกระดับเส้นทางเดียวกับรถไฟชานเมืองสายสีแดง เพื่อทำการทดสอบการเดินรถ ระบบอาณัติสัญญาณ ความพร้อมของทาง และสร้างความคุ้นเคยให้กับพนักงานขับรถค่ะ โดยจะต้องทดสอบอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อป้องกันความไม่ปลอดภัยแก่ผู้ใช้บริการ นอกจากนี้ก็มีการซ้อมแผนฉุกเฉินด้วยค่ะ สำหรับการเดินรถบนทางยกระดับนะคะ พิกัดทางเนี่ยรองรับความเร็วได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งการให้บริการรถไฟทางไกล เมื่อวิ่งเส้นทางเดียวกับรถไฟสายสีแดงแล้วเนี่ยจะจอดเพียงแค่สถานีรังสิต สถานีดอนเมืองและสถานีกลางบางซื่อเท่านั้นนะคะ โดยได้แจ้งว่ารถไฟสายเหนือสายอีสานที่วิ่งบนทางยกระดับเข้าออกสถานีกลางบางซื่อ สี่สิบสอง ขบวนเนี่ยมีทุกประเภท อาทิเช่นรถด่วนพิเศษ รถด่วนและรถเร็ว มีครบทุกชั้นนะคะ ทั้งชั้นหนึ่ง ชั้นสอง และชั้นสามค่ะ โดยในระยะแรกนะคะ การให้บริการจะต้องปิดประตูห้องน้ำนะคะ ภายในขบวนรถไฟที่เป็นระบบเปิด เพื่อห้ามมิให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้บริการระหว่างที่เดินรถอยู่บนเส้นทางเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงสถานีรังสิตถึงสถานีกลางบางซื่อนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที ถ้าท่านที่ใดที่จะใช้บริการอาจจะต้องคำนวณเวลาบริหารเวลากันนิดนึงค่ะ โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะประกาศให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้านะคะ โดยการรถไฟกำลังเร่งปรับปรุงขบวนรถไฟที่มีห้องน้ำระบบเปิดให้เป็นแบบสุญญากาศ และก็ติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์ใหม่เพื่อให้เป็นระบบปิดทุกคันค่ะ โดยผู้ว่าการการรถไฟนะคะ ได้ย้ำว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การรถไฟเนี่ยพร้อมเปิดให้บริการขบวนรถไฟทางไกลที่สถานีกลางบางซื่อ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการเดินรถ ด้วยระบบรางของประเทศที่ดีทันสมัยที่สุดในภูมิภาคนะคะ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งของไทยตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ยืนยันความพร้อมจากการตรวจขบวนรถและห้องควบคุมรถไฟทางไกลที่ควบคุมการเตรียมงานนะคะ แล้วก็ระบบอาณัติสัญญาณภายในย่านการปล่อยรถพบว่าเรียบร้อยดีนะคะ ขณะที่ตรวจผลวัดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปล่อยจากขบวนรถไฟทางไกล ความดังของเสียง ความร้อนของอากาศอยู่ในค่ามาตรฐาน เป็นอีกความก้าวหน้าของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่นำมาฝากกันนะคะ สำหรับท่านใดที่จะใช้บริการหลังวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมก็อย่าลืมเช็คสถานีต้นทางปลายทางให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ต่อไปเราก็จะเห็นรถไฟทางไกลวิ่งบนทางยกระดับนะคะ และที่สำคัญเราก็จะได้เห็นโฉมหน้าของห้องน้ำใหม่ของรถไฟทางไกลของประเทศไทยเราด้วยค่ะ มันน่าจะดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ